เฮ้ยเมื่อไหร่จะเจอวะเนี่ยโอ้ยติดเก้าอี้ เราเดินผ่าน โถตีน ล้างเท้าบ้างนะว่างๆอ่ะ มันต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งอ่ะ ไปตรงนี้นี่ นาฬิกานี่ถ้าดูดีๆมันจะเป็นหัวคนเลยเนี่ย โอ้ย เจอ ฉันหาคนคนเดียวในแบบนี้แม่งโคตรยากชิบหายเลย เฮ้ย เหมือนเมื่อกี้เห็นเลยแบบวะ หรือว่าเราตาฝาด อ้าว หนีอีกอะไรวะใช่เพื่อนไหมเนี่ยอุตส่าห์เจอแล้วอะ อะไรวะดันหนีอะ หนูไม่ยอมไหมเนี่ยอยากเจอตรงหน้าเลยอะ แล้วกูอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย ความมืดก็บังจ้า อ้าว จ๊ะเอ๋ ไปแล้ว ทิ้งเฮาอีกแล้วเหรอเป็นเพื่อนกันไหมเนี่ย หาตัวเอง ภาพสั่นๆแบบนี้ ใช่แน่มันมองหน้าเราอยู่เหรอ ทำไมภาพเป็นสัตว์แปลกๆวะ อันนี้ออกจากเกม ปั๊มเหมือนเป็นการปั๊มชั้นดีชั้นเยี่ยม เฮ้ย ทำไมรู้สึกริวจะเห็นอุ้ยเหี้ยตกใจ แม่งโผล่มาเป็นภาพโอ้โห ฟู อุ้ย นอ แม่งเอ้ยอยู่บ้านคนเดียวด้วย โคตรน่าเศร้าสุดเซ็งเลย ออกเกมไปดินายยอมแพ้ซะ มันได้จบจบ แม่งพูดแบบ พูดอย่างพระเอกอะ ปั๊มต่อ มันต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งอะ อีกแยะอีกแยะ เฮ้ย เดินช้างกับเต่า ถ้าพักนี้แม่งไม่เจอนะ เชี่ยปิดประตูอีก โคตรน่าเซ็งกับการหาคนเดียวในทั่วแมปเนี่ย โคตรน่าเซ็ง อะไรอะ ใครเข้ามาอีกอะ อ้าว อยู่ไหนครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไฟไฟไฟ ไฟ อีกแล้วเจอหานี่แล้ว ปั๊มได้ตลอด โอ้ยมาโผล่ห้องเดิม เฮ้ย ทำไมริวได้เห็นอะไรแปลกๆวะ หน้าจอก็ขาดสีสันจริง จะยอมไหมเนี่ยเดี๋ยว ถ้าวาร์ปอีก5 ครั้งไม่เจอนะกูยอม เฮ้ย ถ้าคุณผู้ชมเห็นเลยป่ะเมื่อกี้เหมือนอะไรสักอย่าง นั่นไง มันอาจจะไม่เห็นมั้ง คิดในแง่ดีไว้ จ้าเอ แล้วมือหน้า ยอมไหม ยอมยืนอยู่เฉยๆเลย อย่าวาร์ปนะสัตว์ มีการเล่น เอ้าอีกโอ้ยกดผิด รอดอีก ไหวนะ ยอมใช่ไหม ฮ่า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  กว่าจะยอมกันได้ โอ้ย โคตรเหนื่อย ก็ บ๊ายบายแล้วครับผมขอไปพักสักเล็กน้อยนะครับผมบ๊ายบาย